บ่ายวันหนึ่งที่ริมสระน้ำท้ายหมู่บ้าน กลิ่นโคลนตมและแดดจ้าปะทะเข้ากับเหงื่อไคลของอาซื่อเด็กชายรูปร่างผอมแต่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความฮึกเหิม วันนั้นเขาได้รับมอบหมายจากพ่อของเขาให้เข็นเกวียนบรรทุกข้าวเปลือกหนักอึ้งไปยังยุ้งฉางที่ปลายตลาด แต่ทว่าเกวียนเจ้ากรรมเกิดติดหล่มโคลนบริเวณริมสระน้ำฮึบฮึบอีกนิดเดียว เด็กชายพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเข็นเกวียนทั้งที่เหงื่อท่วมตัวและมือถลอกเป็นแผลแต่เกวียนกลับขยับได้เพียงเล็กน้อย ขณะนั้นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้เดินผ่านมาเห็นเข้า จึงหยุดยืนมองด้วยสายตาที่สงบ เจ้าเด็กน้อยเจ้าเอาแต่ออกแรงอย่างนั้นมิอาจจะยกเกวียนขึ้นมาจากหล่มได้หรอกเหตุใดท่านจึงกล่าวเช่นนั้นความตั้งใจย่อมจะชนะทุกอย่างต้องทุ่มเทกำลังทั้งหมดแต่แรงของเจ้ากำลังทำให้ล้อมันจมลงไปในโคลนยิ่งกว่าเดิมเกวียนมันติดโคลนถ้าข้าไม่ลากแรงๆแล้วมันจะออกไปได้อย่างไรเล่าแรงของเจ้านั้นมีเหลือเฟือแต่เจ้าขาดพื้นพื้นอะไรของท่านเฉินกุ้ยเซียงหยิบเอาก้อนหินขนาดพอเหมาะที่อยู่แถวนั้นมาหนึ่งก้อนแล้วเดินไปที่เกวียน จากนั้นก็อาศัยจังหวะที่เกวียนถูกโยกตัวขึ้นมาค่อยสอดก้อนหินนั้นหนุนรองไว้ใต้ล้อที่ติดหล่ม เจ้าออกแรงลากเมื่อล้อหมุนแทนที่มันจะเหยียบโคลนที่อ่อนนุ่มมันจะไปเหยียบหินที่แข็งแกร่งนี้แทน อาซื่อได้ฟังก็ออกแรงเบาๆอย่างสม่ำเสมอไปข้างหน้าเกวียนหลุดพ้นจากหล่มโคลนได้อย่างง่ายดายเด็กชายยืนอ้าปากค้างมองการทำงานของก้อนหินอย่างไม่เข้าใจ เมื่อกี้ข้าไม่ได้ออกแรงมากเลยนี่นาแค่ท่านวางหินลงไปมันช่วยให้หลุดจากหล่มได้อย่างไรเจ้าเห็นไหมหินก้อนนี้มันคือพื้นฐานที่ทำให้แรงของเจ้าไม่สูญเปล่าอืมข้าเข้าใจแล้วเราต้องมีพื้นที่แข็งแกร่งเสียก่อนจึงจะเดินได้เช่นนั้นก็ดีแล้วไปส่งข้าวของเจ้าต่อเถิด หินก้อนแรก หลายปีต่อมาเด็กชายก็เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม เช้าวันหนึ่งที่ตลาดเล็กในเมืองเสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ขายดังคึกคักปะปนกับกลิ่นคาวปลาและผักผลไม้สด อาซื่อชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆเดินลากรถเข็นไม้เก่าๆเหงื่อไหลซึมเต็มแผ่นหลัง เพื่อไปตั้งแผงขายของ เขาพยายามอย่างหนักที่จะขายมีดทำครัวแบบใหม่ที่เขาออกแบบเอง มีดเล่มนี้คมกริบ ด้ามจับถนัดมือ และใช้แรงน้อยกว่ามีดทั่วไปถึงครึ่งหนึ่ง
เร่เข้ามา เร่เข้ามา มีดทำครัวแบบใหม่ คมกริบ หั่นก็ได้สับก็ดี ไม่ต้องออกแรงเยอะ พ่อค้าแม่ขายไม่ควรพลาด
แต่ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครชายตาแล มีดที่ดีเลิศของเขากลับถูกมองข้าม ผู้คนยังคงเลือกซื้อมีดเก่าๆ ที่ทื่อกว่าจากแผงข้างๆ ในที่สุดอาซื่อก็ต้องเก็บของกลับด้วยความสิ้นหวัง ระหว่างทางกลับบ้าน เขาเดินลากรถไปถึงท่าเรือเก่า เผอิญเห็นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงกำลังยืนรอขึ้นเรืออยู่ริมท่าน้ำด้วยท่าทีสงบ อาซื่อจึงเดินเข้าไปหาด้วยสีหน้าท้อแท้ใจ
คารวะท่านนักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ท่านอาจารย์ ข้าอุตส่าห์ลงทุนลงแรง ทำมีดทำครัวแบบใหม่ที่ดีเลิศ แต่เหตุใดกลับขายไม่ได้เลย แต่คนอื่นขายของไร้คุณภาพ กลับขายดีกว่า ข้ามิเข้าใจเลย
อืม ของดีไม่ใช่ว่าจะต้องขายดีเสมอไป ของที่ขายได้ก็มิจำเป็นต้องดี แต่ต้องเป็นของที่มีความต้องการซื้อ
เหตุใดของดีกลับขายไม่ได้ เหตุใดสิ่งดีๆที่ข้าตั้งใจทำจึงไม่เป็นที่ต้องการ ข้าทำงานหนักกว่าคนอื่นถึงสามเท่า ข้าลองผิดลองถูกเป็นร้อยครั้ง กว่าจะได้มีดเล่มนี้ แต่ดูคนอื่นสิ คนอื่นเขาขายแต่มีดโง่ๆ ทื่อๆ กลับมีคนซื้อจนหมดเกลี้ยงแผง นี่มันยุติธรรมแล้วอย่างนั้นหรือ
เจ้ากำลังเอาความพยายามของตนเองไปคาดหวังผลตอบแทนจากคนที่ไม่รู้จัก แล้วถามหาความยุติธรรม ยุทธภพมิได้ง่ายดายเช่นนั้น
เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ข้าเชื่อมาตลอดว่าความตั้งใจที่ดีและความพยายามอย่างหนักจะนำพาซึ่งความสำเร็จ
เจ้ากำลังใช้แรงทั้งหมดของเจ้าบนพื้นฐานที่ไม่มีอยู่
พื้นฐานอะไรอย่างนั้นหรือ
เฉินกุ้ยเซียงมองใบหน้าของอาซื่ออย่างจริงจังเจ้าจำเรื่องเกวียนติดโคลนเมื่อสิบปีก่อนได้หรือไม่
ข้าจำได้
เจ้าจำได้ไหมว่าเจ้าพยายามเข็นมันด้วยแรงทั้งหมดอย่างไร
ท่านบอกว่าต้องหาหินมาหนุนเป็นพื้น
ถูกต้องแล้ว ตลาดที่เจ้าเผชิญอยู่ตอนนี้คือพื้นโคลนที่เจ้าต้องเหยียบย่ำนั่นแหละ ต่อให้เจ้าใช้แรงทั้งหมดผลักมัน แรงนั้นก็จมหายไปหมดสิ้น เจ้าสร้างแต่ตัวสินค้าที่ยังไม่มีฐานคนซื้อ
แล้วข้าควรทำอย่างไร ในเมื่อไม่มีใครเชื่อในมีดของข้าเลย ไม่มีใครรู้จักสิ่งที่ข้าขายด้วยซ้ำ
จำหินก้อนนั้นได้หรือไม่ เจ้าต้องหาหินมาหนุนฐานล้อก่อน หินก้อนนั้นคือผู้ที่ต้องการสินค้าของเจ้าอย่างแท้จริง ชายหนุ่มก้มหน้าคิดอย่างหนัก ความขัดแย้งในใจเริ่มคลี่คลาย เขาเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่นิ่งและเข้าใจโลกมากขึ้น เขารู้สึกว่าตนเองในวัยเด็กยังเข้าใจบทเรียนผิดไป และบัดนี้เขาเข้าใจแก่นแท้ของคำว่าพื้นฐานแล้ว
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าออกแรงบนพื้นที่อ่อนนุ่ม ข้าต้องหาหินก้อนแรกที่แข็งแกร่งเพื่อหนุนพื้นให้เจอเสียก่อน
เฉินกุ้ยเซียงเพียงยิ้มบางๆ พยักหน้ารับ ก่อนจะหันหลังเดินไปขึ้นเรือที่จอดรออยู่ วันนั้นอาซื่อได้ย้อนกลับไปที่ตลาดอีกครั้ง เขาเดินลึกเข้าไปในย่านร้านอาหาร ที่นั่นคือสถานที่ที่แรงถูกใช้งานซ้ำๆในการหั่นสับและเตรียมวัตถุดิบ และแรงส่วนใหญ่มักจะสูญเปล่าไปกับมีดที่ไม่ได้คุณภาพ ซึ่งน่าจะมีคนที่เห็นคุณค่าจากมีดของเขา เขาหยุดอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง มองเห็นพ่อครัววัยกลางคนกำลังหั่นผักอย่างรีบเร่ง เสียงมีดกระทบเขียงดังตับๆ แต่ดูเหมือนผักจะถูกบดขยี้มากกว่าถูกหั่นละเอียด อาซื่อเดินเข้าไปพร้อมกับมีดทำครัวแบบใหม่ของเขา
ขออภัยครับเถ้าแก่ ข้าทราบว่าท่านกำลังเหนื่อยล้าจากการใช้แรงอย่างหนัก เอ้ยเจ้าเด็กนี่ ถ้ามิได้มาซื้อของก็อย่ามาเกะกะขวางทางทำมาหากินของข้า ข้ามีสิ่งที่จะช่วยทุ่นแรงทุ่นเวลาให้แก่ท่าน มีดนี่นะเหรอ มีดดีเลิศของเจ้า มันขายได้แค่ในตลาดที่คนรวยเดิน ที่นี่มีแต่คนทำงานหาเช้ากินค่ำ วันนี้ข้ามิได้มาขาย แค่อยากให้ท่านลองเอามีดเล่มนี้ไปใช้สักสามวัน หากสามวันผ่านไป มีดเล่มนี้มิสามารถประหยัดแรงของท่านได้อย่างที่ข้าพูดจริง ข้าจะเดินจากไปและไม่กลับมารบกวนท่านอีกเลย
พ่อครัวจ้องมองมีดที่คมวาวด้วยความสงสัย และมองไปที่มีดทื่อๆเก่าๆในมือที่ทำให้เขาปวดข้อมือมาหลายเดือน
อืม ถ้าเจ้าทำให้ข้าเสียเวลาข้าจะหักคอเจ้า
อาซื่อเดินจากไปโดยทิ้งมีดและความเชื่อมั่นไว้เบื้องหลัง สามวันต่อมา อาซื่อกลับมาที่ร้านอาหารนั้นอีกครั้ง พ่อครัวกำลังหั่นผักอย่างรวดเร็วและดูคล่องแคล่วผิดตาพ่อครัวหยุดมือและมองอาซื่อด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความขุ่นเคืองกลายเป็นความนับถือ
เป็นอย่างไรบ้างครับเถ้าแก่ มีดของข้าช่วยให้แรงของท่านมิสูญเปล่าได้หรือไม่ เจ้าเด็กบ้า มีดนี่มันเหมือนมีคนมาช่วยแบ่งเบาแรงงานไปครึ่งหนึ่ง วันนี้ข้าทำงานเสร็จเร็วกว่าเดิมถึงครึ่งหนึ่ง แรงที่ข้าประหยัดได้ มันเกินกว่าที่ข้าคาดไว้เสียอีก ตกลงข้าซื้อมัน เจ้ารอเดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะหยิบเงินมาให้ เออ ร้านข้างๆเขาก็บ่นว่าปวดแขนทุกวัน ข้าให้เขาลองใช้มีดของเจ้า ก็ติดใจอยากได้มั่ง มีดของเจ้าคือทางรอดของคนทำครัวที่ต้องใช้แรงจริงๆ
อาซื่อยิ้มด้วยความดีใจ นี่ไม่ใช่แค่การขายมีด แต่เป็นการค้นพบก้อนหินก้อนแรกที่แข็งแกร่งของเขา ที่จะช่วยให้เขาใช้ยันขึ้นสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นได้
อืม ข้าเข้าใจแล้ว การค้าไม่ใช่ศึกแห่งแรง แต่คือศิลปะแห่งการเข้าใจอย่างถ่องแท้นี่เอง
ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ในวิถีแห่งธุรกิจและการดำเนินชีวิต ความพยายามคือสิ่งจำเป็น แต่ความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ที่การรู้จักอ่านสถานการณ์และวางตนให้ถูกที่ถูกทาง อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์